ในแต่ละวันที่ชีวิตต้องเร่งรีบไขว่คว้าหาความสำเร็จ ทุกก้าวคือการวิ่งแข่งกับเวลา เช่นเดียวกับเราที่ Food Innovation Center ทุกวินาทีไม่มีคำว่าหยุด เราทำด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท วิจัยอย่างไม่ลดละ เพราะเหตุผลเดียว ถ้าเบทาโกรไม่ทำ ชีวิตคนที่ต้องเร่งรีบอยู่ตลอดเวลา จะได้บริโภคอาหารที่สะดวก อร่อย และมีคุณภาพได้อย่างไร นี่คือภารกิจหลักที่ผลักดันให้เราใช้ความรู้ ความชำนาญ ความสามารถทุกอย่างที่มี ผสานทุกเทคโนโลยีที่มีบนโลก พัฒนาเมนูที่อร่อย มีคุณภาพ และสะอาดปลอดภัยอย่างไม่ลดละ สร้างมาตรฐานใหม่ให้อุตสาหกรรมอาหาร ให้สามารถตอบความต้องการของผู้คนได้อย่างทั่วถึง ด้วยความเชื่อที่อยากทำให้ทุกคำจากเบทาโกรไม่ใช่แค่อร่อย แต่ต้องมีคุณภาพ สิ่งที่เราทำอยู่ไม่ใช่แค่ยกระดับอุตสาหกรรมอาหาร แต่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนให้ดีขึ้น อย่างยั่งยืน BETAGRO Food Innovation Center ทุ่มเททำทุกคำเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน